หากคุณเคยคิดว่าเกลือคือสิ่งธรรมดา วันนี้เราอยากชวนคุณมาชิมเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา ท่ามกลางลมทะเลแสงแดดที่ร้อนจัด และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นเกลือที่ละมุนลิ้นที่สุด และขึ้นชื่อที่สุด ที่นี่ปัตตานี จากเกลือเล็กๆ กว่าจะกลายมาเป็นเม็ดเกลือหวาน คนชายฝั่งปัตตานี ผ่านการตากแดดและรอคอยอย่างพิถีพิถัน จนเม็ดเกลือมีเอกลักษณ์เป็นพิเศษ แตกต่างจากเกลือทั่วๆไป นั่นคือเกลือหวานปัตตานี เกลือหวานปัตตานีเป็นผลผลิตจากการผสมผสานระหว่างความรู้ด้านธรรมชาติ ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมของชุมชนชายฝั่งทะเล ซึ่งมีภูมิประเทศติดชายฝั่งทะเลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ที่เอื้ออำนวยต่อการผลิตเกลือแบบดั้งเดิม เกลือหวานของปัตตานีกลับมีลักษณะพิเศษที่ต่างจากเกลือทั่วไป คือมีรสเค็มแบบละมุนลิ้น ไม่เค็มจนเกินไป ซึ่งเชื่อกันว่ามาจากสภาพน้ำทะเลที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่ผสานกันระหว่างน้ำเค็มและน้ำจืดได้อย่างลงตัว คุณลักษณะเฉพาะของเกลือหวานปัตตานี สีขาวขุ่นเล็กน้อย บ่งบอกถึงแร่ธาตุธรรมชาติ เนื้อสัมผัสเป็นผลึกก้อนแข็งขนาดเล็ก รสชาติเค็มแบบละมุนลิ้น ไม่มีรสขมติดปลายลิ้น กลิ่นมีกลิ่นธรรมชาติอ่อนๆ เกลือหวานไม่ได้หมายถึงหวานเหมือนน้ำตาล แต่หมายถึงความเค็มที่นวลและไม่บาดลิ้น เมื่อเทียบกับเกลืออุตสาหกรรมทั่วๆไป
กระบวนการผลิตของนาเกลือคือ 1 เราต้องมีพื้นที่ก่อน พื้นที่หลักๆ คือเรามีพื้นที่ 1 แปลงเราก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนทั้งหมด ส่วนแรกคือนาวัง ส่วนที่ 2 คือนาตาก ส่วนที่ 3 คือนาเชื้อ ส่วนที่ 4 คือนาปงอันดับแรกคือนาวังสูบน้ำจากน้ำทะเลเข้ามาขังไว้ในนาวัง ประมาณ 2 อาทิตย์เราก็วัดปริมาณไปมาจากไฮโดรโบเม่ก็คือปรอททางบ้านเราคือสามารถจะใช้ภูมิปัญญาแล้วก็ดูด้วยตาสัมผัสด้วยมือ นั่นแหละคือหลักการดูว่าน้ำแก่ไม่แก่ได้ที่ว่าจะปล่อยไปในนาปรงว่าจะได้เกลือ ก็คือทั้งนาเกลือคือปัจจัยหลักๆคือเราต้องอาศัยทั้ง4ปัจจัยหลักเลยคือทิ้งไม่ได้เลยคือ 1 ดินดี ดินดีคือหมายถึงดินเหนียว คุณสมบัติของมันสามารถคือกักเก็บน้ำได้ น้ำดี น้ำคือน้ำเค็มการทำนาเกลือต้องอาศัยน้ำเค็ม น้ำจากแม่น้ำปัตตานี ผสมกับน้ำเค็มในพื้นที่ของอ่าวไทยทำให้รสชาติของเกลือปัตตานีต่างจากที่อื่น นั่นแหละคือลักษณะเด่นของเกลือปัตตานีที่เขาล่ำลือคำว่าเกลือการามานิสปัตตานีนั่นแหละคือคุณสมบัติของน้ำของเราในพื้นที่ของเราครับ แล้วก็ 3 ก็คือลมลมต้องดีก็คือถ้าลมไม่มีคือเกลือไม่เป็นเม็ดก็คือ 4 แดดแดดก็คือต้องดี ถ้าแดดไม่ดีคือไม่เป็นเกลือ การระเหยก็ไม่ทำให้ยากในการระเหยครับ
ด้วยความที่เราผูกพันกับนาเกลือตั้งแต่เด็กนะครับ ได้วิ่งเล่นใน ในแปลงเกลือแล้วก็ได้เห็นหยาดเหงื่อของคุณพ่อที่ได้ทำนาเกลือแล้วครับก็คือเป็นแรงบันดาลใจให้ผมประกอบอาชีพนี้แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือคนรุ่นใหม่ก็คือไม่อยากประกอบอาชีพนาเกลือแล้วแล้วก็ปัจจุบันก็คือการทำนาเกลือเนี่ย หายสูญหายไปแล้วยิ่งมีน้อยนิดผมก็เลยอยากสานต่ออยากเป็นกระบอกเสียงให้คนรุ่นใหม่ทำให้อยากประกอบอาชีพนาเกลือแล้วก็เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพราะว่าการทำนาเกลือเนี่ยมันอยู่คู่กับชาวปัตตานีเราอย่างมาช้านานนะครับตั้งแต่ ปู่ย่าตายายครับจนถึงปัจจุบัน
การทำเกลือหวานในช่วงฤดูร้อนเป็นอาชีพที่ชาวนาเกลือเริ่มทำกัน แต่ละครอบครัวได้ออกมาทำความสะอาดปรับแต่งและปล่อยน้ำเข้าแปลงนาตากแดดรอจนเกลือตกผลึกและเก็บกวาดเกลือส่งผลให้นาเกลือกลายเป็นศูนย์กลางของวิถีเกลือที่มีชีวิต ในช่วงเวลาหนึ่งของปีเป็นทั้งแหล่งรายได้แหล่งแลกเปลี่ยนข่าวสารและเป็นพื้นที่ของความสัมพันธ์ในการผลิตเกลือหวานสะท้อนอัตลักษณ์วิถีชีวิตของชาวมาลายูปัตตานีในยุคที่คลิกเดียวเปลี่ยนโลกเกลือหวานปัตตานีก็เข้าสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งการขายผ่านโซเชียลมีเดียการรีวิวสินค้าและกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเองเกลือเม็ดเล็กๆเหล่านี้กลับมีพลังมากมายสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวการจ้างงานในท้องถิ่นการทำให้คนรุ่นใหม่เริ่มหันกลับมาบ้านเกิดเพื่อสร้างคุณค่าใหม่ๆให้แก่รากเหง้าวิถีชีวิตการทำนาเกลือของตนเอง
ได้จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเพื่อที่จะมาประกันราคาให้กับกลุ่มเกษตรกรนาเกลือนะครับซึ่งวิสาหกิจของเราเนี่ยได้ทำในเรื่องของแปรรูปนะครับเนื่องจากว่าตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเพื่อที่มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกลือเพื่อที่จะช่วยกลุ่มเกษตรกรนะครับเสริมรายได้ให้กับพวกเขาเราสามารถที่จะประกันราคาให้กับเกษตรกรเราประกันในราคาที่พวกเขาต้องการเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำในเรื่องของคุณภาพให้กับเกษตรกรเนี่ยทำในเรื่องของคุณภาพเกลือให้ได้นะครับที่สร้างแรงจูงใจให้กับเกษตรกรนะครับเพื่อที่จะ ให้เกลือหวานปัตตานีเนี่ยอยู่คู่กับปัตตานีตลอดไป
ค่ะที่นี่จะเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทำนาเกลือบานา ซึ่งของเราจะมีผลิตภัณฑ์หน้าร้านที่ขายอยู่ก็คือเราจะมีเกลือบริโภค เกลือเม็ดบานาก็คือเกลือที่ใช้สำหรับปรุงอาหารค่ะ เกลือขมิ้นบานา ตัวนี้เราใช้สำหรับ ทาปลากุ๊กไก่ กุ้งทอดได้เลยค่ะตัวนี้ เกลือผงบานาก็คือเกลือที่ผ่านกระบวนการ เรานำเกลือเม็ดมาละลายน้ำแล้วก็ตกผลึกใหม่จะได้เกลือที่ละเอียดโดยที่เราไม่บดค่ะ เกลือพริกไทยดำค่ะ เราใช้สำหรับหมักเนื้อสเต็กหรือว่าจะใช้ปิ้งย่างได้ค่ะ ตัวนี้ เกลือหอมสปาเท้าค่ะ ตัวนี้เราจะใช้แช่เท้าก็คือ จะช่วยในเรื่อง ประจุไฟฟ้าในร่างกายของเราปรับสมดุลกันแช่เท้าและรู้สึกดีหลับสบายค่ะ แล้วตัวสุดท้ายที่เราจะเปิดตัว เร็วๆนี้ก็คือสเปรย์ระงับกลิ่นเท้าค่ะใช้สำหรับทุกเพศทุกวัย ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ ในช่องทางไลฟ์สดและก็เพจเกลือหวานปัตตานีหรือหน้าร้านได้ค่ะ
เพราะอนาคตของเกลือหวานไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติ แต่คือการปกป้องความรู้ มรดกทางภูมิปัญญา การทำนาเกลือ และคนที่มีใจรักต่ออาชีพนี้ การสร้างระบบการเรียนรู้ การพัฒนาจากรุ่นสู่รุ่น และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร จึงเป็นกุญแจนำไปสู่การสืบสานอย่างยั่งยืน
เราส่งเสริมและอนุรักษ์ในเรื่องขององค์ความรู้และวัฒนธรรมของการทำนาเกลือทะเล มีการจัดทำองค์ความรู้จัดเก็บความรู้ฐานข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำนาเกลือไม่ว่าจะเป็นประวัติกระบวนการทำนาเกลือหรือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในกระบวนการทำนาเกลือส่งเสริมให้เกษตรกรหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มีการสืบทอดอาชีพการทำนาเกลือเพื่อเป็นการพัฒนาและต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนาด้านธุรกิจเกษตรการทำนาเกลือนอกจากนี้เราก็ได้มีการส่งเสริมการรวมกลุ่มและการสร้างเครือข่ายของเกษตรกรระหว่างเกษตรกรผู้ทำนาเกลือและวิสาหกิจชุมชนโดยเราส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกลือทะเลเช่นในเรื่องของการจัดทำปลากุเลาการแปรรูปเกลือให้เป็นเกลือสตุเกลือสปาเกลือพริกไทยดำหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทำจากเกลือทะเลปัตตานี
ในโลกที่ทุกอย่างหมุนเร็ว เราอาจหลงลืมวิถีชีวิตการทำนาเกลือ ซึ่งมีเหลืออยู่เป็นจำนวนน้อย แต่ที่ชายฝั่งปัตตานี มีชาวบ้านชุมชนกลุ่มหนึ่ง ที่ยังคงฟังเสียงลมที่พัดผ่านนาเกลือ และยังเชื่อว่าเม็ดเกลือคือแหล่งรายได้สำคัญที่หล่อเลี้ยงครอบครัวและอีกหลายชีวิตในชุมชน ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเติมรสชาติอาหาร แต่เพื่อรักษารากเหง้าการสืบทอดการทำนาเกลือที่นับวันยิ่งน้อยลง และเพื่อบอกกับใครต่อใครว่า เกลือที่ละมุนลิ้น คือรสชาติของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวชุมชนแห่งนี้ และนี่คือเกลือหวานปัตตานีที่แท้จริง